ก่อนใช้เครื่อง Nuclear Guage ทุกครั้งนะครับ ควรทำ Standard Count ก่อนทุกครั้งนะครับ โดยการเปิดเครื่องนะครับ
เครื่องจะทำการ warm up เป็นเวลา 300 วินาทีครับ หลังจากที่เครื่อง warm เสร็จจากนั้นทำ Standard Count โดยการกดปุ่ม Standard Count เมื่อกดปุ่ม Standard Count แล้ว เครื่องจะแสดงค่า Standard Count เก่าขึ้นมานะครับ จากนั้นให้กด Yes เพื่อทำ Standard Count ใหม่นะครับ จากนั้นเครื่องจะขึ้นข้อความว่า เกจตั้งอยู่บน Standard Box หรือไม่นะครับ และหลอดอยู่ในตำแหน่ง Safe หรือไม่นะครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งให้กด Start ได้เลยครับ เมื่อกด Start แล้วเครื่องจะทำ Standard Count เป็นเวลา 240 วินาทีครับ ต่อมาเครื่องจะแสดงค่า Standard Count ออกมานะครับ สังเกตทางด้านขวา ถ้าขึ้น F ตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งสองตัว แสดงว่าค่า Standard Count ใช้ไม่ได้นะครับ ให้ทำ Standard Count ใหม่ จนกว่าจะแสดงเป็นตัว P ทั้งสองตัวนะครับ จากรูปเป็นค่า Standard Count ที่ใช้ได้นะครับ สังเกตได้จากขวามือจะเป็นตัว P ทั้งสองตัว จากนั้นทำการทดสอบได้เลยครับ
ข้อสำคัญในการทำ Standard Count เครื่องไม่ควรอยู่ใกล้กำแพงหรือถนนหรือท่อ เพราะจะทำให้ค่า Standard Count ใช้ไม่ได้นะครับ